สบายดีป่าลุง
สบายดีลูกอ่ะ
สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน
สบายดีพี่น้องบ่สุขทุกคนสมอง
พ่อก็ส่องน้องดำกินข้าวแรงลุงไอ้มื้อนี้
เออยิ้มเปื่อย
กินข้าวนำกันเด้อ
บายดีป่าลุง
นับ
สบายดีลูกล่ะ
นี่
เอ
เนื้อเผา
อน้องยิ้มน้อง อึ้งยิ้ม
ทอดไข่เนาะ
เนื้อเผา ทอดไข่
แจ่วเนื้อเผา
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวแรงนำกัน
แนะนำกันด้วยพี่น้อง
ฮะ
บ่สบายดี
ลูกตายแหละ
อ้าว
สบายดีป่าลุงนิ่ม
บอกบ่ได้ยิน มานั่งพี่ เอาเฮียน้องพี่
อ๋อถึงทอดไข่
สบายดีปะลุง
อันนี้
ยิ้ม ลุง เอาไหมยิ้มน้องบอกนะ ลุงยิ้ม
แบบนี้
นิ่ม
อะไรที่ป่าลุง
เนี่ย สบายดีลุงลุงล่ะ
ถูกอีก
ลวกนะ ลวกเนื้องัว แยะ อ่ะ
ลุงลุง
เอา
อึงลุงอึง
แล้ว
น่ะน้องบอกนะ
ฮะ
ดี
ไปเรื่อย
ลูกแล้วไปลูก
กินข้าวแรงลุงเหรอ
พี่พี่พี่ ฮะ
ดูปลา
เด้อเด้อ
เอาปลา
ไม่น้องไหน ไปจอกไปจอกไป
ปาก
อึง อึง
น่า
ปลาโอ้ย
จอกไป
อาจารย์
จอกมา
มาเด้อมาเด้อ
กินข้าว
จะได้ไปกิน
นาง นางงัวขึ้นนะ
หนัง
พี่นี่นี่ค่ะ
นะ
ขอจะน้ำมักมุมบ่เลยนะ
น่าจะ
มันลงมาแล้ว
มาครับ
อาบน้ำหนูจะ
ไปเป่งอ่ะเป่งอ่ะ
หามหาม
อ่ะกินน้ำ
ไปน้องหาม
ไอ้น้อง
เออให้น้องกินน้ำ
ไอ้น้องไอ้น้อง
ให้น้องน้ำ
มันไม่อยาก
ให้จอดนั่นน้อง
มานั่งพี่มา
นี่
โอ้ นี่เผ็ดอยู่
แอบ
เริ่มเริ่มเขาเริ่มไป
ไปกิน
อืม
โอ้มันนอนบ่น่ะ โอ้ มันนอนฮือฮือ
เซ็ต
นอนคราวเดียวมัน นะ หายแล้ว
เอาไปเอา
หายแล้ว อ่ะ ถูกป่ะ
อุ้ยครับโก้ครับโก้
เอาโอ้ย กินป่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮะ
มามาเขาร้านร้านบ่
กินไว้แล้ว เอาไป
น้ำเปลือป่ะน้ำเปลือเลยเขา
ครับโก้ครับโก้มันลงมาเลย โก้ลงมาเลย
โอ้ คือกระโดดได้วะ
โอ้
หยาบ
มันได้ยินเสียงเฮ้อเฮ้อ
เดี๋ยวไปดิ
เฮ้อเฮ้อ
เฮ็ดตีพอคนเดียว บ่เห็นบักดำ
เห็นไปแล้ว
เห็นแล้ว
บ่เบิ่ง
มาม่าป่ะ
อ่ะ อ่า นี่ ดิ้นก็บ่กินบ่
ยำบัง
ห่วย
นั่งลงนี่
บ่ขายให้แม่เนาะ
อืม
บักนี่ โอ้ บ่ได้กิน กินแต่ตัก
เขาว่ามันอันนี้
เอาบ่ได้
มันเป็นจังไง
แตกต่าง
ว่ามันดีเนี่ย ว่ามันเป็นสถาน
ใหญ่มาเห็นดื้อเขาดื้อเขา
แบบนี้
ปะลุงมาดีกเสียสมมาพากล้วยนะปะลุงเอ้ยคลิปหน้าคนใหม่อย่าลืมฝากเบิ่งบักส้มเด้อปะลุง บ๊ายบายสบายดี